เมื Ooh, ่อป่ะเมื่อปนออกมาจากแจงมงหามงคเค่องปะโอ้ตอนนี้เจ็ดมงตอนนี้เจ็ดมงสี่เคิงยานได้แปดดักแล้หรือเปลจะสิไปใส่จะสิไปใส่ไปเส้นโน้ไปยังไปปฏิบัติธรรม พักแค่วะตอนนี้ครูบาอาจารย์กำลังพักผ่อนทันเริ่มลอยสปอนเซอร์ก่อนเดินทางต่ออาจะเฝ้าไปสิถ้มสิถามก่อนนี่จะย่างมากจะมือแล้ว 35, 36 hà, sáng mươi mươi đây bà tì Mươi vô đây Quá cho cứ khắc thế bà Mẹ bưng sắm pha lại cho mình ăn nè bưng thôi Bưng Mình ăn nè cho bè chú hẳn Ở bỏ bưng thôi non Hà phu Phong nham bát, hạt đứa thấy หันดังพวกหนูโอ้มีเต้นพร้อมันนักปะนักอยู่แจะท,ทนได้หักลายหักลายจะเฝ้าไปจะเฝ้าไปจะเฝ้าไปถามโมกันแล้วจะเฝ้าไปยังไงมื่อนี้เจ้าจีไปส์ซันอยู่ใส่เจ้าจีไปส์ซันเข่าอยู่ใส่ทีเซโนอ,อย,นนออยู่อยู่บอนได บ้านไม่ออกฮอนดาบ่บ้านท่งเฮียนยังเฮียนอนุบานยังบูจีเนาะจายศิวิพักษยุติสายเมืองวัดนยังวัดโพธิญาลามเห็นบ่บ้านชายามงคลเมืองอุทุมพรสวรรนนเขตเอาส่วนดูส่วนญาญยมมาเข่าวอีกเข่าไม่ไกล เอาอีกเข้ามาอีกอาสวนยโนสรค์ในเหตุไปปฏิบัติธรรมุมือใดหอดมือใดมือนีหอดบันทีหอบันทีสามยูซโน่เหรอเจ้าสีขาประษาทยิงห้างมือใด เมื่อไดไปพระาธาตุยิงห่างวันที่สี่วันที่สี่เตเส่เส่เป็นบ่าป,ปหอดาธาตุยิงห่างตอนแรกเอา้าสวนดูสวนคนไปิบัติธรรมอยู่าธาทีงห่างดูวันที่สี่หอดวันที่หกอา่าให้อยากได้บุญ อ่าสาธุป่ะไปส <laughs> ันต่อไปเนีสั <laughs> ้นนักไปเอ้ยหน้อยมาหนี่ยน้อยมานี่มานี่เจ้าเดินทางมาจากมือแล้วฮะ bao chứ ờ, mười bao là hả bao mười bên đây cho cứ tháo khu phụt để bằng nhau khu phụt bằng rồi cho bỏ qua bốn này bao mười bên đây thì nhà hoạn mười đây không thì nhà hoạn mười đây anh chị hơi đây thì nhà hoạn thi สิบเอ็ดเห็นไปฏิสิบเอปฏิบัติธรรมอย่ไซอีกสิบเอนี่เก่าหอสิบเอ็ดอยู่ลักเศาเมื่อขบเกิดเห็นไหมว่า,าส่วซ้อนดูซ้อนไปปฏิบัติธรรมดูกานโยมไปทำปฏิบัติธรรมกันมาบุดูย่ไซยลักเ้าเกิดอ่าเอาไปไปสัง โน้นอะไรนีภาำไปไม่ได้โน้อนอะีตอนนี้ใกล้ที่ฮอสเซโนเหลืออีก3กิโลฮอสเซโนคาดว่าประมาณ8โมงครึ่งเก้าโมงยังฮอดบอนทีาติายนมนิมนเนศันเพื่อนนิมนเหสันเข้าอยู่งั้นผมกูหน่ายนม ที่ยูแถวเซโนมือแรงกับไปห่วมฟังธรรมสนทนาธรรมอยู่ที่วัดโพธิยารามบ้านสยามุงคลเมืองอุทมพรนอยู่ตรงวงเวียนเซโนเลยเนาะยูสามแยกเซโนเลยผู้ใดอยากจะวหวมอักษาศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็สามารถไปหวมร่วมกันได้ครูบาอาจารย์ที่เดินทางจากิกมาเตนคนครหลวงวิจัรณ์มาห้อดแล้วมือน,นี้เนาะจำนวนแปดสิบองค์ one.